การเดินทางไปพระนิพพานนั้นมันก็เหมือนกับเราข้ามแม่น้ำจากฝั่งนั้นมายังฝั่งนี้ ผู้ใดที่ขึ้นฝั่งได้แล้วก็มีความโล่งใจความรู้สึกที่เราได้ยืนอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่งความรู้สึกและปัญญาย่อมมีความแตกต่างกัน ตอนที่เรายืนอยู่ทางฝั่งนั้น เราย่อมมีความกระวนกระวายใจ มีความอยากเป็นทุกข์เป็นร้อน มีความกลัวมีความกังวล อยากจะข้ามฝั่งแต่ก็กลัวที่จะข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกราด หากเราลงน้ำไปลอยคอเพื่อที่จะว่ายข้ามฝั่งมันก็คงต้องใช้กำลังอย่างมหาศาลจึงจะพาตัวเองรอดพ้นจากน้ำอันเชี่ยวกราดนั้นได้ เมื่อเราไม่มีปัญญาที่จะพาตนว่ายน้ำข้ามมาได้เราก็ต้องอาศัยเรือนั่งเรือข้ามฝั่ง ระหว่างที่นั่งเรือเราก็มีความกลัวความกังวลบ้างหรือมีความเพลิดเพลินบ้างจิตใจยังมีความวุ่นวายวิตกวิจารลังเลสงสัยในขณะที่เรานั่งเรือมาอยู่นั้น ระยะทางระยะเวลาที่เรานั่งเรือมาอยู่นั้นนั่นแหละคือมรรคคือการลงมือกระทำพายเรือ เมื่อเดินมรรคอยู่ก็ย่อมมีวิตกวิจารมีการพิจารณาถูกบ้างผิดบ้างเป็นของธรรมดา แต่เมื่อสองขาเมื่อยืนอยู่ยังอีกฝั่งซึ่งเป็นจุดหมายได้แล้วความวิตกกังวลต่างๆนั้นย่อมหมดไป ความกลัวหายไป มีความโล่งใจเป็นผล มีความเบิกบานเป็นผล การข้ามโคตรจากปุถุชนมายังฝั่งอริยชนนั้น มันก็เป็นอย่างนี้แหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละท่านทั้งหลาย ที่เราข้ามมาถึงจุดหมายได้ก็ต้องอาศัยมรรคอาศัยการกระทำ หากว่าเราไม่ลงมือพายเรือ เรือก็จะลอยไปตามกระแสน้ำอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง เรือเปรียบเสมือนความรู้ที่ต้องอาศัยรู้เพื่อไปสู่จุดหมาย เมื่อเราไม่มีปัญญาเราก็ต้องอาศัยความรู้จากผู้เป็นครู เหมือนกับเราอาศัยเรือของผู้อื่นเพื่อข้ามฝั่งมา ความรู้ของบรมครูพระตถาคต องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละคือเรือที่เราจะอาศัยข้ามฝั่งไปได้ เราจงพากันตั้งใจเรียนรู้เอาเถิดปฏิบัติเอาเถิดผลจะบังเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน แม้ว่าในชาตินี้เราจะพิจารณาได้ไม่จบกิจ การที่เราได้มาศึกษามาปฏิบัติธรรม ก็เท่ากับว่าเรามาตัดภพตัดชาติให้ย่อให้สั้นลงแล้ว ถึงจะมีแดนเกิดอีกในชาติต่อไป เราก็คงจะเกิดได้อีกไม่เพียงกี่ชาติ จบชาตินี้ได้ไปเกิดเป็นเทวดาก็ยังถือว่าไม่ขาดทุน แต่ถ้าข้ามโคตรไปยังอริยชน แม้จะเป็นเพียงเบื้องต้นคือพระโสดาบัน ถึงตรงนี้แหละก็ถือว่าได้กำไรแล้ว แต่ถ้าอยากได้กำไรให้มันมากขึ้นกว่านี้ ก็ต้องเร่งความเพียรเอามากกว่านี้ อย่าหวังไปรอบุญญาวาสนาบารมีเลยเอาตรงนี้แหละวันนี้ปัจจุบันนี้ เอาให้มันเจริญยิ่งเอาให้มันมีกำลังยิ่ง หากจบกิจได้ในชาตินี้ในชาติปัจจุบันเข้าถึงอรหัตผลนี้ ถือว่าได้กำไรอย่างมหาศาล ในการเวียนว่ายตายเกิด แต่ถ้าหากสิ้นชาตินี้ตกลงต่ำสู่อบายอย่างนี้ขาดทุนมหาศาล เมื่อเราอยากจะข้ามฝั่งไปยังดินแดนพระนิพพาน เมื่อเราได้มาพบเรือแล้ว เราจงลงไป นั่งอยู่บนเรือเถิด หากเกิดว่าเราเกิดมาไม่พบเรือไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นเรือ เราจะข้ามฝั่งกันอย่างไร จะว่ายน้ำข้ามเองหรอกหรือ เราก็ไม่ใช่ปัจเจกที่จะเรียนรู้ได้เอง เกิดมาได้พบครูเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ก็ถือได้ว่าเรามีบุญวาสนาบารมีแล้ว เราจงอย่าปล่อยให้เวลานั้นสูญเสียเปล่า คนที่จะดับทุกข์ได้ต้องเข้าไปจนถึงตัวทุกข์ ถึงจะรู้แจ้งในทุกข์ในเหตุแห่งการเกิดทุกข์นั้น กิเลสตัณหามันไม่เคยไว้หน้าใครนะโยม มันไม่มีเมตตาปราณีต่อผู้ที่อ่อนแอเหยาะแหยะย่อหย่อนแต่กิเลสมันกลัวคนจริงเท่านั้น